โรงพยาบาลสุขสำราญยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพ ด้วยการพัฒนาอย่างเป็นระบบเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ ปลอดภัยและทันสมัย ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็สามารถรับการดูแลได้อย่างต่อเนื่อง เรานำระบบ Personal Health Record มาใช้เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของประชาชนให้สามารถเข้าถึงประวัติการรักษา ผลตรวจโรคการฉีดวัคซีน และยาที่ใช้ได้ทุกแห่ง ความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลผู้ป่วยคือหัวใจสำคัญ ในปี 2567 โรงพยาบาลของเราผ่านเกณฑ์มาตรฐานความมั่นคงปลอดภัยระดับสูง เราขับเคลื่อนการลงทะเบียน Health ID และ Provider ID อย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับบริการสุขภาพดิจิทัลในอนาคต อีกหนึ่งโครงการที่ได้รับผลตอบรับดีคือ Health Rider ส่งยาให้ผู้ป่วยถึงบ้านพร้อมรับคำปรึกษาจากเภสัชกรผ่านระบบ Telehealth ซึ่งช่วยเพิ่มความต่อเนื่องในการดูแลผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพ โดยในช่วง 3 ไตรมาสแรกของปี 2568 มีการให้บริการ Telehealth เพิ่มขึ้น 49.7% และรายได้จากการให้บริการ Health Rider เพิ่มขึ้น 3 เท่า เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา พร้อมยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของโรงพยาบาล ปรับปรุงอาคารสถานที่และระบบบริการให้ทันสมัย สะดวกและเป็นมิตรกับผู้รับบริการ โรงพยาบาลสุขสำราญพร้อมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย การเชื่อมโยงข้อมูลด้านสุขภาพ ความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลผู้ป่วย และการบริการอย่างมีคุณภาพ เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้บริการทุกด้านเป็นไปอย่างสะดวก รวดเร็ว และทั่วถึง เพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการคุณภาพอย่างเท่าเทียม ผ่านบัตรประชาชนใบเดียว